สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้ ปรึกษาข้อมูลสุขภาพที่เบอร์ 094-194-9695 และ 091-491-6997
เอาละค่ะกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมอยู่กับรายการโภชนบำบัดนะคะวันนี้กับอาจารย์ไกรมาศพิมลเราพูดคุยกันเรื่องของน้ำมันมะพร้าวแล้วก็กับอาการภูมิแพ้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็วิธีการดูแลตัวเองใครที่จะได้รับประโยชน์บ้างคะอาจารย์คะ
ทุกคน
ทุกคนตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เด็กเลยเด็กเดี๋ยวนี้ก็เป็นภูมิแพ้เพราะว่ากระบวนการทุกอย่างมันเปลี่ยนไปอากาศก็เปลี่ยนไปอาหารก็เปลี่ยนไปอากาศก็เปลี่ยนอาหารก็เปลี่ยน
อ่า ค่ะ อือหือ อืมอืม
ทำอย่างไรที่เราจะได้อากาศสมัยโบราณและอาหารสมัยโบราณ
ค่ะ ค่ะ
ใบบัวบก
ใบบัวบกอ๋อ
รู้จักใบบัวบกไหมครับ
ใบบัวบกรู้จักค่ะ
หนุ่มๆชกกันเช่าช้ำเขาก็จะกินนะฮะ
ใบบัวบกเขาบอกว่าเป็นช้ำใน
สมัยก่อนเนี่ย ถ้าช้ำใน นะปรากฏว่าใบบัวบกมันก็ไปช่วยบำรุงปอด
ค่ะ
บำรุงเลือด
อื
บำรุงไต
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราหาใบบัวบกมากินได้เนาะเดี๋ยวนี้หาได้ไหมใบบัวบก
หาได้แต่ว่ามันก็เราก็ไม่รู้ว่ากินปริมาณเท่าไหร่มันถึงจะพอดีกับที่ร่างกายต้องการ
นั่นน่ะสิ นี่คือปัญหาใหญ่ของการที่เราจะไปหาอาหารมาเสริม
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในเมื่ออย่างน้ำมันมะพร้าวมันกลายเป็นแคปซูลแล้ว
อืม
มันน่าจะมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่มันมาทำใบบัวบกให้กลายเป็น
เป็น
สิ่งที่เรียกว่าคริสตัล
ใช่แล้วค่ะ
ผมลงไปถึงนาโนโมเลกุลเลยนะตอนนี้
ค่ะเป็นระบบคริสตัลที่ทำออกมาแล้วเอาเฉพาะสารสกัดจริงๆอ่ะ
ใช่ไหมครับ ไม่เพราะวันก่อนผมนั่งดูในรายการแล้วผมเห็นที่นี่เขามีไอ้ตัวคริสตัลของไอ้
ค่ะ คริสตัลเฮิร์บ
ใบบัวบกเนี่ยผมก็เลยบอกเอ้ย
โกตุโคล่าอาจารย์ค่ะ
ทำ ไมคุณไม่บอกแล้วว่าจริงๆคนเป็นภูมิแพ้หรือคนที่ต้องการป้องกันสุขภาพร่างกายเนาะ
อ่าฮะ
น้ำมันมะพร้าวอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ไปเสริมภูมิคุ้มกัน
อื
แต่ถ้าจะบำรุงเซลล์บำรุงปอดบำรุงตับบำรุงไต
ม ค่ะหลอดเลือดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใบบัวบก เลือดด้วยเนี่ย
อ๋อ
ใบบัวบกมันช่วยได้
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ใช่เจ้าของ
หมายความว่าเราสามารถทานคู่กันได้ไหม
ทานคู่เลยทานคู่กันไปเลย
ได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ทานคู่กันไปเลยซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เราพูดของเรื่องอาหารใช่ไหมเราพูดกันเรื่องของน้ำมันมะพร้าวกะทิ
ค่ะ อือหือค่ะ
ซึ่งผมก็บอกไว้แล้วว่ากะทิมันเอามาทำเป็น cosmetic
คอสเมติกได้เพราะมันมีบางส่วนที่เอามาร่วมด้วย
นะฮะ ผมเนี่ยเป็นคนที่สอนด้าน cosmetic ปริญญาโท
ค่ะอาจารย์ถนัดหลายอย่างมาก
มาเป็น 14 ปีแล้ว 10 ปีแล้วแล้วผมก็ชอบเล่นมากเลยคือเอาตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาทำเป็น
<laughs> มาอาจารย์มาทำอะไรคะเป็นกระปุกแบบนี้
อันนี้เป็น กระปุกขนาดเนี้ยในอเมริกาเนี่ยขายอยู่ในอเมริกากระปุกขนาดเนี้ยเนี่ยอันนี้เป็น
อ่าฮะ ค่ะ
night cream
ค่ะ
night cream เนี่ยจะเป็นขอบสีเงินถ้าเป็น day cream เนี่ยสีทอง
อ่าฮะ อ๋อ
night cream ใช้กลางคืนน้ำมันมะพร้าวนอนหลับไปแล้วไม่ได้กินเนาะ ผิวหน้าต้องการน่ะ
อื
อันเนี้ยหนูลองไปใช้ดูนะ
ม ค่ะ
กระปุกเนี่ย
อาจารย์มาให้หนูอีกแล้วเหรอ
ก็มันเป็น1,000 บาทก็ต้องให้หนูออกรายการเนี่ย
ว้ายดีจังเลยอาจารย์
ใช่ไหม ส่วน day cream เนี่ย day cream จะเป็นสีทองนะ
ค่ะ
day cream เนี่ยจะป้องกันแสงด้วยนะแต่มันมาจากน้ำมันมะพร้าวนี่แหละ
อืม อ
นะครับซึ่งอันนี้ขายอยู่ในอเมริกาทั้งคู่เลย
ื ม ค่ะ
คู่เนี่ยแล้วมันจะสลายเซลลูไลท์ด้วยนะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เป็นฝ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่เป็น
อ๋อ
หายคนที่เป็นฝ้า ตัวนี้ยกกระชับ
ดีเลย
ไอ้นี่ยกกระชับตอนนอน
ทั้ง day และ night ค่ะ
ไอ้นี่ ทำลายเซลลูไลท์ที่มันเสียหายหายแล้ว
ค่ะ
แล้วป้องกันแดดอุ้ยนี่ดีมากตอนที่ทำมาดีมากเลยทั้งคู่
ค่ะ
เพื่อนผมเนี่ยมันเอาไปขายที่อเมริกา
อ๋อเห็นว่ามูลค่าพันกว่าบาทเนี่ยอาจารย์
แล้ววันหนึ่งมันลื มทิ้งเอาไว้
แล้วยังไงอะอาจารย์
ที่ผมก็เลยเอามาให้
ให้หนูเลยขอบคุณค่ะอาจารย์แต่คุณผู้ชมคะอาจารย์ไกรบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาแจกให้นกคนเดียวเท่านั้นแจกให้คุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงค่ะอาจารย์
หนู ว่า
เงื่อนไขนั่นก็คือวันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยในรายการ 020016646 ถึง 7 2 หมายเลขนี้3สายแรกเท่านั้นนะคะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยรวมถึง สนใจในโปรโมชั่นที่เรานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นแคปซูลนะคะ6ขวดรวมกับ
อือฮึ
ใบบัวบก
อือฮึ
ชนิดแคปซูลนี้3กล่องนะคะ
อือฮึ
มีตัว oil pulling ด้วย1ขวดค่ะอาจารย์ไกรบอกว่าโอ้โหคุณผู้ชม <laughs> อาจารย์ไกรบอกว่าอาจารย์ไกรจะให้ตัวครีมทั้ง day และ night ให้คุณผู้ชมไปเลย3สายแรกเท่านั้นที่โทรเข้ามาพูดคุยกันสดๆในตอนนี้ในรายการเลยอาจารย์เมื่อกี้คุณผู้ชมคะ
อันนี้ของหนู
ของหนูเมื่อกี้แอบเห็นอาจารย์ว่าเป็นกระเป๋าโดเรมอนมากอาจารย์หยิบมาจากสูตรฟรึบแล้วก็อยู่ตรงหน้าอาจารย์3ชุด3เซตนี้ที่เราจะให้คุณผู้ชมเพิ่มไปจากเซตที่เป็นโปรโมชั่น
อันนี้ไม่เกี่ยว กับห้องส่งแต่ว่าพอดีผมมาออกรายการก็
ไม่เกี่ยว ค่ะ
ทำให้ตากล้องเขาหมั่นไส้เล่น
แล้วอาจารย์ก็
เพราะทุกครั้งมาบรรยายกับนกก็มีของมาฝากมาแจก
ค่ะ ทุกครั้งทุกครั้งจริง
เนาะส่วนตัวเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยลองให้ตากล้องมันลองดูแล้วนะครับเขาบอกว่าหูจานหอมมากกลิ่นมะม่วงพิมเสน
ค่ะ อืม อืม หอมจริงๆ
โลชั่นทาแล้วขนาดผู้ชายทานะ
ค่ะ
ขนาดผิวกร้านเมื่อกี้ทาแล้วนวลเนียนเลยแล้วมันชอบเลยอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมมาผมจะมาให้ตากล้องเอาคนละกี่ขวดครับฟรี
ขวดเดียวก็พอแล้วอาจารย์อย่าไปให้เยอะเดี๋ยวแจกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยดีกว่าดีไหมอาจารย์
แจก ครั้งหน้ามีมาแจก
เดี๋ยวอันนี้แจกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยแต่ว่าตอนนี้นะคะให้คุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาค่ะ 3 สายแรกเท่านั้นจะได้รับเป็นครีม
3 สาย
Day และ Night นะคะที่ในการบำรุงผิวหน้าทั้งกลางวันกลางคืนเกือบ
ชุดนี้เกือบ 2,000 บาท
2,000 อ๋อพันปลายๆเนาะอาจารย์เกือบ 2,000
เอาไปฟรีๆแล้วกัน
เอาฮะ เอาไปฟรีๆเลย
เอาไปฟรีๆแล้วกันยกให้
โอเค3สายแรกค่ะที่โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยด้วยนะคะแล้วก็สนใจในโปรโมชั่นนี้นะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอ๋อตอนนี้มีสายแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวรับสายเลยเนาะอาจารย์
เอาเลยรับสายเลย
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ค่ะ
คุณอะไรคะ
กีฬาดีประวัติค่ะ
คุณได้แล้วหนึ่งชุดอาจารย์ให้ฟรีๆไปเลยค่ะ
<laughs> อาจารย์ให้ฟรีไปเลยหนึ่งชุดแค่
จบแล้ว
ไม่
นี้
ก็ทานน้ำมันมะพร้าวมาหลายชุดแล้วเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
แล้วครับ
ค่ะแต่ไม่ได้ลงแต่ ซื้อน้ำมันมะพร้าวรู้สึกจะชื่อลูกสาวเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ลูกสาวไปหลายชุดแล้วอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
เป็นแคปซูลแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อดีเลย
วันนี้สั่งชุดโปรโมชั่นเขาใช่ไหมคะ
อ๋อวันนี้ว่ายังไม่ซื้อค่ะยังเหลืออยู่2 ขวด
ค่ะ อ๋อ ยังเหลือ2ขวดเหรอคะ แต่ว่าถ้าซื้อวันนี้นะ เรามีตัวใบบัวบก เป็นแคปซูลที่ซึ่งอาจารย์ไกรบอกว่าถ้าทานคู่กันมันจะช่วยเรื่องอะไรนะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ ก็บำรุงปอดบำรุงตับบำรุงไตบำรุงเลือด
บำรุงเลือดด้วยบำรุงตับปอดไตแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสมองด้วย
นะครับนะครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะจะช่วยบำรุงเลย คือถ้าสมมติเป็นชุดนี้แล้วก็มี oil pulling แถมให้ด้วยนะ
แล้วก็แถมอันนี้
แล้วก็แถมอันนี้อีก
ถึงจะแถมอันนี้ให้
<laughs>
นะครับ
แล้วไม่ซื้อจะได้เปล่าเดีย
สายต่อไปครับสายต่อไปเลยสายต่อไปแล้วเอาสายนี้ให้เจ้าหน้าที่รับหลังใหม่แล้วกัน
โอเคเดี๋ยวเราคุยกับเจ้าหน้าที่ดูนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขออีกสายนึงครับขออีกสายนึง
สวัสดีค่ะ
อีกสายหนึ่ง
ค่ะอีก2สายนะคะ โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกัน 020016646 ถึง 7 นะคะ ข้อแม้หรือว่าเงื่อนไขเนี่ย ต้องบอกว่าคุณผู้ชมต้องซื้อเซตนี้ก่อน
แล้วผมให้
ซื้อเซตนี้แล้วอาจารย์ไกรถึงจะแถมตัวครีมบำรุงหน้า แล้วก็ที่ใช้เป็นกลางวันแล้วก็กลางคืน
Night cream กับ day cream
ใช่แล้วค่ะ มีอีกหนึ่งสายเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรบกวนปิดเสียงทีวีหน่อยนะคะ ปิดเสียงทีวีก่อนเนาะ ไม่งั้นจะไม่ได้ยินนะ โอเคเดี๋ยวให้เวลาปิดเสียงทีวีแป๊บหนึ่งฟังเสียงจากโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะคุณเรวดี
คุณเรวด
ี คุณเรวดีคะยังอยู่ในสายไหมคะ ไม่ได้ยินเลยสายหลุดไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราสายต่อไปเนาะอาจารย์โปรโมชั่นวันนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะ
สายหลุดไม่เป็นไร สายต่อไป
โปรโมชั่นวันนี้นะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทั้งหมด 6 ขวดด้วยกันนะคะ 6 ขวด 6 กระปุก พร้อมกับใบบัวบก 3 กล่อง และตัว oil pulling ซึ่งเป็นน้ำมันมะพร้าวอาจารย์ไกรบอกว่าใช้แทนน้ำยาบ้วนปากได้อย่างดีเลยไม่ระคายเคืองในปากของเราด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าโทรศัพท์เข้ามาในรายการอีก 2 สายวันนี้นะคะ เราจะแจกให้ฟรี ซึ่งอาจารย์ไกรเอามาให้คุณผู้ชมในรายการโภชนะบำบัดวันนี้ที่เดียว วันนี้วันเดียวเท่านั้น
ครับ
และก็ตอนนี้ที่ on air สดๆอยู่นะคะก็จะได้รับครีมไปด้วยมาแล้ว
รับสายหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
คุณนอแก้วค่ะ
คุณกรองแก้ว
นอแก้วค่ะ
นอแก้วนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ คุณ
เดี๋ยวปิดเสียงโทรศัพท์ขออภัยค่ะ ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
ฟังจากโทรศัพท์เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ
ค่ะ
ค่ะ มีอะไรอยากปรึกษาอาจารย์ไกรไหมคะ
อ๋ออยากปรึกษาครีมค่ะเป็นฝ้าค่ะ
ครับ
เป็นฝ้าช่วงนี้ใช้ได้ไหมอาจารย์
ได้เลยครับ ใช้ได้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 นะครับใช้ได้เลย
แล้ว ค่ะ
ใช้ได้ แล้วปกติรับประทานน้ำมันมะพร้าวอยู่หรือเปล่าคะ
นะครับ
ไม่ได้ทำค่ะ ไม่ได้ทานค่ะ
อ๋อไม่ได้ทานเลย ลองทานดูนะ
ค่ะยา ยทานค่ะ
อ๋อไม่ได้ยิน
ยายค่ะ
ค่ะเพราะว่าคือจริงๆคือถ้าเปิดเสียงทีวีไว้แล้วก็ฟังโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยเสียงมันจะ
ค่ะ
delay แล้วมันจะตอบแล้วมันช้ากันนะคะ
ครับ
เนาะ
ครับผม
โอเคค่ะอ่ะก็ถือว่าเป็นสายที่2นะคะ
โอเคครับอีกสา ยที่สอง
เดี๋ยวลองคุยกับทีมงานดูแล้วกันนะคะ
ครับก็ให้ทีมงานกันแล้วกันว่าถ้าใน3สายที่โทรเข้ามาซื้อก็ให้ไปเลย
อีกหนึ่งสาย ค่ะ ให้ไปเลย
ก็แล้วกันตามเงื่อนไข
โอเค ตามเงื่อนไขอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมก็คือว่าซื้อโปรโมชั่นนี้
นะ ตามเงื่อนไข ทีนี้ ไหนๆก็ไหนๆเพราะว่าผมเชื่อว่ายังมีสมาชิกหรือคนที่นั่งดูอยู่หน้าจอ
ยังไงคะอาจารย์ มีอยู่แล้วโทรไม่ทันเสียดาย
เยอะมากโทรไม่ทันนะครับ แล้วบางคนบอกฉันไม่ซื้อ
ค่ะ
ฉันไม่มีตังค์ซื้อ
หมายถึงไม่ซื้อ
แต่ ยังไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้อยังไง
ทำไงดี
ทำยังไงดีคะอาจารย์
ทำไงดี <laughs> ทำไงดี
<laughs> อ้าว ยังไงดี
ครั้งหน้าค่อยมาคุยกัน
<laughs> ได้เลยนะคะ
ครั้งหน้าค่อยมาคุยกัน
ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ
อยากแจกจริงๆผมอยากแจกนะ สรุปราคา
โอเค สรุปราคาโปรโมชั่นในวันนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาที่ 0914916997 0941949695 ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เป็นในรูปแบบของแคปซูลค่ะ รับประทานง่ายมากๆนะคะ 6 กระปุก รวมกับโกตุโคล่าหรือว่าใบบัวบกนะคะ 3 กล่องนี้นะคะ ในราคาเพียงคือปกติเนี่ย 7,500 บาท วันนี้เหลือเพียง 5,400 บาทค่ะ เราแถมตัว Oil Pulling อีก 1 ขวด รวมถึงเมื่อกี้ทีมงานบอกว่ามีแจกเพิ่มด้วย อันนี้ยังแจกอยู่ไหมคะ ยังแจกอยู่อ่ะโอเคณตอนนี้
20 สายให้โลชั่นมะพร้าว750
20
บาทฟรี
ถูกต้อง ตามนี้คุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวจัดเซตให้แบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามา 2 หมายเลขนี้นะคะ 20 สายแรกค่ะ คุณผู้ชมจะได้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 6 กระปุก ได้ใบบัวบกนะคะ ที่สกัดเรียบร้อยแล้ว เอาเฉพาะสารไตเตอร์พีนอยด์ที่เป็นสารสำคัญจากใบบัวบกเท่านั้นนะคะ 3 กล่อง oil pulling 1 กระปุก และพิเศษ 20 สายแรกได้รับโลชั่น มะม่วง ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวให้ความชุ่มชื้น แล้วก็มีประโยชน์กับผิวให้ไปเลยค่ะ อันนี้สำหรับ 20 สายแรกที่โทรเข้ามานะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษหาที่ไหนไม่ได้ และก็วันนี้เท่านั้น คือปกติเวลาอาจารย์ไกรมาก็จะมีโปรโมชั่น มีของมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นใครที่ทราบโปรโมชั่นนี้แล้วไม่ตัดสินใจเนี่ยจะเสียดายมาก เพราะมีแค่ 20 ชุด
ครับ
20 สายเท่านั้นค่ะ 091 491 6997 หรือ 094 194 9695 นะคะ ราคาเพียง 5,400 บาท คุณผู้ชมจะได้ทั้งหมดที่เห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะคะ ซึ่งราคาปกติเนี่ยก็ 7,500 บาทแล้ว และไอโลชั่นของอาจารย์ตั้งขวดละ 750 บาท
750
ยังไงก็คุ้มค่ะ
แจกฟรี
รีบตัดสินใจตอนนี้เลยละกันนะคะ
ไม่มีขายในท้องตลาดนะครับ
ไม่มีขายเพราะว่า
บอกซะก่อน
อาจารย์ไกรผลิตเองค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงๆแล้วกลิ่นมะม่วงที่เอามาทำคือมะม่วงพิมเสน นกชอบไหมล่ะ
ชอบมาก มันกลิ่นหอมมาก
ไม่มีหนุ่มๆคนไหนไม่ชอบ
ไม่มีทางไม่ชอบจริงๆ
เพราะว่าถ้าเกิดสาวๆทาปุ๊บเนี่ยผิวพรรณจะดีเพราะจริงๆแล้วสารสกัดจากมะม่วงพิมเสนเนี่ย
ค่ะ
ดีที่สุดในโลก
อืม แล้วก็ confirm นะว่าเมื่อกี้ลองใช้แล้วมันผิวชุ่มชื่นกลิ่นหอมแบบมันไม่ได้หอมแบบเวียนหัวเพราะนกไม่ชอบกลิ่นอะไรที่มันเวียนหัวอยู่แล้วมันหอมแบบกลางๆสดชื่นมันได้เรื่อยๆอ่ะ
ใช่ ถูกต้องครับผม
อยากให้เป็นเจ้าของแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมสุขภาพดีด้วยกับการที่รับประทานน้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็นอาจารย์คะทิ้งท้ายไว้หน่อยนึงว่าทานยังไงดีน้ำมันมะพร้าว เช้า
3แคปซูล
3แคปซูลต่อ1มื้อก่อนอาหารถูกต้องไหมคะ
ควรจะก่อนอาหาร
โอเค
นะครับจะเป็นเช้าเย็นก็ได้
ค่ะ
หรือเช้ามื้อเดียวก็ได้
ได้เหมือนกันแต่ขอให้ทานทุกวัน
ได้ ขอให้ทานทุกวันวันละ3แคปซูลไปอย่างน้อย
โอเค
จบ นะฮะ
ได้เลยนะคะเอาละค่ะโปรโมชั่นนี้พิเศษสำหรับแฟนๆรายการเท่านั้นส่วนใบบัวบกค่ะวิธีรับประทานก็คือวันละ2เม็ดขออภัยค่ะวันละ2เวลาเวลาละ2เม็ดนะคะก็คือเช้าก่อนอาหารเหมือนกันหลังจากที่รับประทานตัวน้ำมันมะพร้าวไปแล้วนะคะ2เม็ดแล้วก็เย็นอีก2เม็ดแค่นี้เองนะคะเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วก็มีภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายที่ดีมากยิ่งขึ้น
ผมว่า20สายของ ที่สั่งซื้อเนาะ
เมื่อกี้นี้
เนาะผมขอ
อะไรอาจารย์ เพิ่ม เหรอคะ
เพิ่มให้แต่ขอค่าส่ง300บาทแล้วกันจบ
อาจารย์เซอร์ไพรส์มากอะ
<laughs>
ถามจริงอาจารย์เอาจริงเหรอคะ
สำหรับที่โทรเข้ามาที่นี่20สาย นะครับแล้วผมขอค่าส่ง300บาทจะให้2อันนี้ฟรีๆ เดี๋ยวให้เด็กที่โรงงานเลขาผมส่งฮะ
หมายถึง20สายเมื่อกี้ที่บอกว่าได้ทุกอย่างไปหมด
เดี๋ยวให้ขอค่าส่งอีก300บาทเดี๋ยวส่งอันนี้ให้ฟรี
บวกค่าส่งอีก 300 บาทอาจารย์เพิ่มให้ครีมบำรุงหน้าตอนกลางวันตอนกลางคืน
เฉพาะ 20 สายนะ 20สาย หรือไม่เดี๋ยวขอชื่อที่อยู่มาแล้วก็ เดี๋ยวผมให้เด็กให้เลขาผมที่โรงงานส่งให้ฟรีๆแต่ขอค่าส่ง300บาท 2 ต้ลับ
แค่นั้นเอง โอ เพราะว่า Day Night กับของอาจารย์บอกว่าราคาก็พันปลายๆแล้วเกือบ
2,000เกือบ 2,000 บาท <laughs> ทีมจากอเมริกามูลค่าเกือบ 2,000 จ่าย 300 ได้ไปเลย
2,000 เกือบ 2,000 แล้วค่าส่งแค่ 300 ธรรมดามากเป็นครีมจาก ใช่จากอเมริกานะคะถ้าเพิ่ม300อาจารย์ให้นี้ไปเลย อ่ะอีก2กระปุกเพิ่มให้ไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่อาจารย์สดๆแบบนี้นี่หนูจะช็อกนะ <laughs> มันเซอร์ไพรส์มากอะ
แล้วถ้าใช้ไม่ดีผมรับประกัน จ่ายเงินคืนไป
โอเคอาจารย์ไกรเป็นคนการันตีเอง
คุณใช้ไปให้หมดกระปุกแล้วบอกใช้ไม่ดีผมส่งเงินคืนให้เลย
อ่ะตามนั้นนะคะคุณผู้ชม
แล้วไม่ต้องมาซื้ออีกนะเพราะ300
โอเคได้ <laughs> อาจารย์ไกรคะสรุ
ทำสนุกสนุกทำสนุก
ปนิดนึงเรื่องของน้ำมันมะพร้าวกับภูมิแพ้ค่ะ
ครับ ภูมิแพ้แก้ไม่ยากมี2แบบแพ้อากาศกับแพ้อาหาร
ค่ะ
พยายามหายใจเยอะๆนะวันนี้เราหายใจกันน้อย
ใช่
เราหายใจกันแบบไม่มีสติเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นไปได้ไหมครับถ้าคุณจะไม่เป็นภูมิแพ้ตรงไหนที่อากาศดีๆตื่นมาเช้าๆเราหายใจเยอะๆ
ค่ะ
2วันนี้คุณทานน้ำเปล่าๆได้วันละ2 ลิตรครึ่งหรือยัง
ต้องเป็นน้ำต้มด้วยนะอาจารย์
ถ้าเป็นน้ำต้มยิ่งดีขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไกรมาศพิมลด้วยนะคะ
เพื่อสุขภาพ
มาพูดคุยกันสนุกสนานแล้วก็ให้ความรู้กับเราด้วย แถมมีของพิเศษมาฝากคุณผู้ชมด้วย แล้วก็รวมถึงนกด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่แล้วขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลากับโภชนะบำบัดแล้วนะคะ ครั้งต่อไปอาจารย์ไกรมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมต้องติดตามชมให้ได้เลย เพราะเชื่อแน่นอนนะคะ ว่าอาจารย์ไกรต้องมีของพิเศษมาฝากอย่างแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
รวมถึงวันอื่นๆด้วยนะคะ ในรายการโภชนะบำบัดค่ะ ก็มีเรื่องราวสาระความรู้ดีๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมมีวิธีการเลือกรับประทานอาหารที่เปลี่ยนไป แล้วก็ทำให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่ดีมากยิ่งขึ้น เราพบกันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมค่ะ ประมาณ 3 โมงถึง 4 โมงเย็นทางสถานี H Plus Channel แห่งนี้ วันนี้นกและอาจารย์ไกรลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้ ปรึกษาข้อมูลสุขภาพที่เบอร์ 094-194-9695 และ 091-491-6997